ขึ้นชื่อว่าป่าหรือผืนป่า ไม่ว่าจะเป็นป่าเล็กหรือว่าผืนป่าใหญ่ ย่อมมีอันตรายแอบแฝงอยู่ในทุกๆพื้นที่ อย่างกับสัตว์ใหญ่ๆหลายประเภทที่มีอยู่มากมายตามผืนป่าทั่วๆไป หรือแม้แต่อันตรายจากสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ที่มีอยู่ในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นป่าใหญ่หรือว่าป่าเล็ก ไม่ว่าใครที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นเพใด ก็ย่อมรู้จักพื้นเพเหล่านั้นของตนเองที่อยู่อาศัยเป็นอย่างดี ว่ามีภัยอันตรายอะไรแอบแฝงอยู่บ้าง ก็ย่อมมีวิธีป้องกันอันตรายเหล่านั้นกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีบ้างกับผู้คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือไม่เว้นแม้แต่กระทั่งสัตว์ ที่ไม่รู้ว่าถิ่นที่ตนนั้นเหยียบย่ำเข้าไป มีภัยอันตรายอะไรแอบแฝงอยู่บ้าง จนเอาชีวิตเข้าไปทิ้งเสียก็มีไม่น้อย และผืนป่าบางพื้นที่ แม้แต่พรานเองที่เข้าไปนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ เพื่อจะดักยิงสัตว์ ที่คิดว่าตนเองนั้นปลอดภัยดีแล้ว ก็ยังไม่พ้นในเรื่องที่พรานถูกงูเลื้อยขึ้นไปลัดเอาจนตาย และเขมือบกินไปหลายราย พรานส่วนใหญ่จึงรู้กันเป็นอย่างดีว่า ห้ามมัดนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสาขา ที่เกาะเกี่ยวใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันอาจจะนำเอาสัตว์ได้เลื้อยข้ามมาจากอีกฝั่งของต้นไม้ได้ นอกจากงูเงี้ยวแล้ว ก็ยังมีพวกลิงค่างที่อาจจะข้ามเข้ามารบกวน ให้ตกจากนั่งห้างตายได้เช่นเดียวกัน เรื่องงูที่เผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย ถึงขั้นสามารถที่จะฆ่าสัตว์ป่าดุร้ายเหล่านั้นได้โดยง่าย ไม่ค่อยเกิดขึ้นให้เห็นบ่อยมากนัก โดยเฉพาะกับงูและเสือ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ที่เสือซึ่งเป็นสัตว์นักล่า จะเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำจนกลายเป็นเหยื่อให้กับงู ซึ่งงูตัวที่ว่าก็ต้องตัวใหญ่มากไม่ใช่เล่น ถึงจะสามารถฆ่าและเขมือบเสือทั้งตัวได้ ผืนป่าที่ว่านั่นเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของงูขนาดใหญ่ ที่มีขนาดใหญ่มากกว่างูทั่วๆไปที่เคยเห็นกันอยู่ ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่อาศัยหากินอยู่ในป่าแถบนั้น รู้จักดงพญางูแห่งนั้นเป็นอย่างดี ได้ยินกิตติศัพท์กันมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายาย รวมทั้งเห็นกันมาแล้วหลายรายด้วยตาของตนเอง ว่ามีงูขนาดใหญ่แบบนั้นอยู่จริงๆ ก็เลยเป็นที่รู้กันดีว่า จะไม่มีใครกล้าเหยียบย่ำเข้าไปหรือว่ารบกวนใกล้บริเวณดงพญางูโดยเด็ดขาด ในสมัยก่อนเคยมีพรานหนุ่มสองคนในหมู่บ้าน พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์อยู่ในป่า ซึ่งกระทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว ตามวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในป่าแถบนั้น หลังจากที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงหมูป่ามาได้ตัวหนึ่ง รุ่งเช้าก็ช่วยกันหามเอาหมูป่าที่ล่ามาได้ ออกมาจากป่า ระหว่างทางที่กำลังเดินออกมานั่น ดันไปประจันหน้าเข้ากับเสือลายพาดกรตัวหนึ่งเข้าด้วยความที่ไม่คาดคิดว่าจะไปเจอเข้ากับเสือ ที่แม้ว่าดูลักษณะท่าทางจะเป็นเสือแก่ที่หิวโซแต่มันก็ทำให้พรานหนุ่มทั้งสองนั้นตกใจจนทำอะไรไม่ถูกทิ้งเอาหมูป่าที่ช่วยกันหามออกมาไว้แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดตรงดิ่งเข้าไปทางเส้นทางของดงพญางู วิ่งกันอยู่พักใหญ่ๆจนรู้สึกว่าเหนื่อย เมื่อเห็นว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ด้านหน้าก็เลยรีบพากันปีนขึ้นไป เพื่อจะพักให้หายเหนื่อยและปลอดภัย หากว่าเสือมันจะตามมานึกขึ้นมาได้ว่าดันลืมย่ามที่ใส่กระสุนปืนเอาไว้ ที่คล้องไว้กับลำไม้ที่ช่วยกันหามเอาหมูป่าออกมา แถมปืนที่ถืออยู่ในมือแทนที่จะยกยิงใส่เสือนั่นช่วงเวลาที่ตกใจนั่นกลับไม่มีใครคาดคิดมองสำรวจออกไปรอบด้าน ก็ยิ่งตกใจกันเข้าไปใหญ่เพราะว่าป่าบริเวณนั้นมันเป็นดงพญางูนั่นเอง เหมือนคิดกันได้ว่าเสือมันคงจะไม่ตามมาแล้วเพราะว่ามันมีหมูป่าให้เป็นเหยื่อก็เลยรีบพากันปีนลงจากต้นไม้แล้วก็รีบหนีออกจากบริเวณนั้นทันที ตรงดิ่งกลับเข้าไปที่หมู่บ้าน โชคดีที่ไม่เจอเข้ากับพญางู กลับไปถึงหมู่บ้านก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับชาวบ้านได้ฟังรวมทั้งพรานคนอื่นๆเพื่อจะได้ป้องกันตัวกันเอาไว้ว่ามีเสือออกมาเพ่นพ่าน เพราะว่านานๆครั้งจะมีเสือหลุดออกมาจากป่าลึกสักทีหนึ่ง ทุกครั้งที่มันออกมาก็จะต้องมีการแจ้งเตือนกัน ให้รู้กันทั่วทั้งหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยให้ช่วยกันระวังตัวและจัดการกับเสือตัวนั้นให้ได้ไม่ว่าจะฆ่าหรือว่าไล่ยิงให้มันหนีกลับเข้าไปที่ป่าลึกให้ได้ส่วนเรื่องดงพญางูนั้นเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วก็เลยไม่มีใครได้สนใจอะไร แม้ว่าจะมีเสือออกมาเพ่นพ่านอยู่ในผืนป่า ก็ยังมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าเท่านั้น ที่ต้องพากันหยุดจนกว่าจะมีการล่าเสือตัวนั้นให้ได้ ส่วนคนที่เป็นพราน ก็ยังคงต้องเข้าไปล่าสัตว์กันปกติ และตามล่าหาร่องรอยของเสือไปด้วยเพราะว่าคงจะมีเพียงแค่พรานเท่านั้นที่จะสามารถล่าเสือได้แต่ก็จะเป็นกับพรานที่มีประสบการณ์มากเท่านั้นซึ่งก็เป็นพรานรุ่นพ่อเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนพรานหนุ่มๆที่ยังประสบการณ์น้อย จึงจำเป็นต้องหยุดเข้าป่าล่าสัตว์เช่นเดียวกันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรานรุ่นใหญ่ต่อไปให้จัดการล่าเสือตัวนั้นให้ตายซะก่อนขณะที่พรานรุ่นใหญ่ก็ยังคงพากันเข้าไปล่าสัตว์และออกตามล่าเสือไปด้วย ผ่านไปหลายวันก็ยังไม่เห็นวี่แววหรือว่าร่องรอยของมันโผล่ออกมาให้เห็น มีเพียงแต่รอยเท้ากับเศษซากของหมูป่าที่มันกินเข้าไปเท่านั้นที่เป็นรอยเก่าที่บ่งบอกว่ามันมีเสืออยู่จริงๆอย่างที่พรานหนุ่มทั้งสองบอก จนย่างเข้าวันที่5ที่มันคงจะถึงเวลาที่จะต้องออกมาล่าเหยื่ออีกครั้ง ก็มีพรานบางคนพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกจนได้แม้ว่าจะเป็นพรานรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปพลาดท่าอีท่าไหนเข้าถึงถูกเสือฆ่าตายไปแบบง่ายๆ ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว ยิ่งต้องทำให้มีการระวังตัวกันมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะขนาดว่าพรานรุ่นใหญ่เองยังพลาดท่าได้ ไม่รู้ว่ามันทำท่าไหนด้วยทำให้พรานต้องพากันหยุดล่าสัตว์ไปก่อนระยะหนึ่ง และหันไปตามล่าเสืออย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นคงต้องมีคนตายเพิ่มมากเข้าไปอีก ผ่านไปอีกเพียงแค่3 วัน ที่คิดว่ามันคงจะหิวและต้องออกมาล่าเหยื่ออีก ก็มีพรานที่อยู่อีกไม่กี่คนในหมู่บ้านที่มีการตายเกิดขึ้น เพราะว่าต้องผลัดเปลี่ยนกันเข้าออกป่าอยู่เกือบทุกวันเพื่อจะดักรอล่าเสือตัวนั้นให้ได้วันนั้นมีพรานเข้าไปเพียงแค่ 3-4 คนเท่านั้น เข้าไปก็แยกย้ายกันไปเหมือนอย่างกับที่เข้าไปล่าสัตว์กันปกติไม่มีใครไปร่วมกับใคร เพราะล้วนแต่เชื่อในฝีมือและประสบการณ์ของตัวเองกันแทบทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่ตัวของผู้ใหญ่ผินที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่แม้ว่าจะเลิกลาจากการเป็นพรานมาเนิ่นนานแล้วแต่โดยความที่เป็นผู้นำของชาวบ้านก็ได้เข้าไปตามล่าเสือตัวนั้นเช่นเดียวกัน แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นคราวซวยของผู้ใหญ่ผิน ที่พรานคนอื่นๆผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปอยู่หลายวัน แต่กลับไม่พบเจอกับเสือแต่ดันเป็นแกซะเองที่ดันไปประจันหน้ากับเสือแบบจะๆในช่วงบ่ายๆขณะที่เดินออกหาร่องรอยของมันอยู่ โชคร้ายไปกว่านั้นก็คือปืนคู่มือของแกที่เก็บเอาไว้นานและไม่ได้ใช้ดันยิงไม่ออกซะนั่นเมื่อเห็นท่าว่าไม่ดีทำได้แค่เพียงต้องวิ่งสุดชีวิต วิ่งตรงดิ่งเข้าไปทางดงพญางู เหมือนกับพรานหนุ่มสองคนก่อนหน้านั้นแบบไม่รู้ตัวโชคดีที่ดูเหมือนกับว่าเสือตัวนั้นมันจะมีอาการบาดเจ็บที่ขาหรือไม่ก็ขาเป๋มันอาจจะถูกยิงมาจากที่ไหนสักที่ถึงได้หนีมาอยู่ที่ป่าแถบนั้นและสภาพที่เห็นก็คงจะเป็นเสือแก่ซะด้วย ทำให้ผู้ใหญ่ผินแกวิ่งหนีรอดไปได้จนถึงดงพญางูเมื่อไปถึงก็เห็นต้นไม้ใหญ่อยู่เบื้องหน้าก็เลยรีบปีนขึ้นไปทันที เป็นต้นไม้ต้นเดียวกันกับพรานหนุ่มสองคนที่เคยปีนขึ้นไปก่อน เสือตัวนั้นมันตามมาเกือบทันแต่แกก็ขึ้นไปจนปลอดภัยแล้ว เมื่อเห็นว่าคงจะทำอะไรผู้ใหญ่ผินไม่ได้มันก็เดินวนไปวนมาอยู่รอบๆต้นไม้อยู่ 3-4 รอบก่อนที่จะเดินจากไปในที่สุด หายไปพักใหญ่ๆ โดยที่ผู้ใหญ่ผินเองแกก็ยังไม่ยอมลงจากต้นไม้เช่นกันจนเมื่อมีร่างของใครคนหนึ่ง เดินดิ่งย้อนกลับมาแทนและดูเหมือนกับว่าจะตั้งใจมาทางต้นไม้ที่แกปีนขึ้นไปอยู่ คงจะไม่มีทางที่จะมีใครรู้ว่าแกอยู่บนนั้นแต่ดูเหมือนกับว่าคนที่เดินเข้ามานั่น จะมองหาบนต้นไม้ตั้งแต่ยังเข้ามาไม่ถึงที่แปลกก็คือคนผู้นั้น มีอายุไม่ใช่น้อยแล้วแถมที่ขายังเดินกระเพกกระเพกคล้ายกับคนขาเป๋ด้วยช่างบังเอิญไปเหมือนกับเสือตัวนั้นเขาซะจริงๆผู้ใหญ่ผินแกไม่ได้ส่งเสียงหรือส่งสัญญาณอะไรให้รับรู้ ว่าตัวแกเองนั้นอยู่บนต้นไม้ แต่ตาแก่ขาเป๋นั่น ดันมองขึ้นมาเห็นจนได้ เมื่อเดินมาถึงใต้ต้นไม้และเห็นผู้ใหญ่ผินอยู่ด้านบน ก็ยกมือกวักเรียกให้ผู้ใหญ่ผินลงไปหาไม่พูดไม่จาอะไร ผู้ใหญ่ผินแกก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆจึงได้แต่นั่งมองเฉยๆอยู่แบบนั้นไม่ยอมลงมาหาและไม่ยอมส่งเสียงสนทนาด้วย แต่แกนั่นก็ยังคงไม่ส่งเสียงพูดเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังคงกวักมือเรียกอยู่แบบนั้นไม่หยุด สังเกตดูที่ดวงตาของตาแกนั่นเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะกระพริบ แถมยังมีแววตาอะไรแปลกๆแอบแฝงอยู่ด้านในด้วยผ่านไปเกือบสัก10 นาทีที่ตาแกนั่นทำอยู่แบบนั้นจู่ๆก็มีตัวยักษ์ตัวหนึ่งพุ่งพรวดไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหน พุ่งเข้ามาลัดเข้าที่ขาของตาแกนั่นจนล้มตึงลงไปที่พื้นงูที่โผล่ออกมานั่นตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นมีสีดำมะเมื่อมไปทั้งตัวผู้ใหญ่ผินแกไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน ทั้งงูที่ตัวใหญ่มหึมาดำมะเมื่อมและร่างของตาแกนั่น ที่จู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นมันเป็นเสือสมิงชัดๆแต่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นความซวยของมันด้วยเช่นกันที่ดันหลงเข้ามาในป่าดงพญางู ที่ผู้ใหญ่ผินเองแกก็เพิ่งจะรู้ตัวเช่นกัน ที่ตอนนั้นก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งมองลงไปเห็นเสือกับพญางูกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ และดูท่าทางว่าเสือสมิงแก่นั่นจะสู้พละกำลังของพญางูไม่ได้แม้แต่น้อยจากสภาพที่แทบจะไม่มีเรี่ยวแรงให้เห็น นอนดิ้นพล่านอยู่พักใหญ่ๆ ก็ค่อยๆถูกรัดจนแน่น จนมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบของกระดูกกระเดี่ยวที่แตกหักจนสุดท้ายก็แน่นิ่งขาดใจตายอย่างอนาถทั้งที่ดวงตายังเบิกถลนแทบจะล้นออกมานอกเบ้าก่อนที่หลังจากนั้นร่างของเสือสมิงแก่นั่น ก็ค่อยๆถูกพญางูเขมือบเข้าไปอย่างช้าๆท่ามกลางสายตาที่ยังตื่นตะลึงของผู้ใหญ่ผิน ที่ใช้เวลาเนิ่นนานอยู่เกือบ2 ชั่วโมง จึงจะสามารถเขมือบเสือสมิงทั้งตัวนั้นเข้าไปได้ช่วงเวลาแห่งความสยดสยองและน่าสะพรึงกลัวได้สิ้นสุดลงไปแล้วเพราะเห็นว่าพญางูได้อิ่มหนำเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว และนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนั้น แกจึงได้เห็นว่าปลอดภัยแล้ว เพราะว่าพญางูคงจะไม่ทำร้ายใครได้อีก จึงได้รีบปีนลงจากต้นไม้ แล้วก็รีบสาวเท้ากลับออกจากดงพญางูในทันที เมื่อเข้าไปถึงหมู่บ้าน ก็ได้นำเอาเรื่องราวที่ตนเองได้พบเห็น ไปเล่าให้กับลูกบ้านได้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูที่ดงพญางูแม้แต่คนเดียว แต่ทุกคนล้วนแต่เชื่อ เรื่องที่ผู้ใหญ่ผินได้บอกทั้งหมด ที่พรานรุ่นใหญ่เสียท่าถูกมันฆ่าตาย ก็คงจะถูกเสือสมิงนั่นแปลงมาเป็นคนหลอกเอา แต่ที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือพญางู ที่ผู้ใหญ่ผินเอง แกก็ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่มากขนาดนั้น แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานมากแค่ไหน นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้น ก็มีคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายาย ว่าห้ามเข้าไปเหยียบย่ำในผืนป่าดงพญางูโดยเด็ดขาด แล้วก็ไม่เคยมีใครกล้าเหยียบย่ำเข้าไปแม้แต่คนเดียวเช่นกัน จนปัจจุบันผืนป่าได้หายไปเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่บางส่วนที่อยู่ท้ายวัดและกลายเป็นวัดไปในที่สุด แต่ก็ไม่มีใครได้พบเห็นกับพญางูอีกเลย